ก็สวัสดีครับ พบกับช่อง ARTRIVAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพามาเป็นเด็กเมืองแล้วกัน ก็เราจะมาพูดถึงรถที่รถเด็กเมืองเลือกกันนะครับ ก็คือในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc วันนี้ผมเอาเจ้าตลาดทั้งสองค่ายมาเจอกัน ก็คือให้เรารักพี่เสียดายน้องกันสักนิดหนึ่ง มาดูว่าเราจะเจอกับรุ่นไหนเนาะ ก็ที่ผมเลือกมานะครับ ก็เป็น Giono Plus ราคาเริ่มต้นของตัวต่ำสุดเขา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นแบบ ตัวนี้คนใช้เยอะ Grand Filano Hybrid แต่ตัวสตาร์ทเริ่มต้นเขาที่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละรุ่นว่าถ้าเราเป็นคนกำลังมองหารถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc แล้วก็เป็นรถออโต้เนี่ยขี่ง่ายๆในเมืองนะครับ เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ วันนี้โจทย์มันคือเรื่องนี้ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูของ Giono ก่อน รถของ Giono เนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างที่มันเป็นแบบ จุดสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะได้เขานะครับ Giono นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับ ข้อดีของเขานะ เขาก็จะมีหน้าจอที่มันออกแบบมาดูเรียบหรู แล้วก็มีสีสันประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า multi function meter แล้ว ค่อนข้างที่จะบอกครบเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมีฝั่งที่บอกว่าระดับน้ำมันเท่าไหร่ ความเร็วปัจจุบันคุณอยู่ตรงไหน สามารถดู set trip หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถมีแจ้งเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นหน้าจอ ที่เป็นรถออโต้ของ Honda เขามีให้นั่นเอง ก็ค่อนข้างจะครบ แล้วก็ดูสไตล์ Honda นะครับ อันนี้คือจุดขายหนึ่งที่ดูแบบอ่าหน้าจอแบบนี้ดูน่าใช้นะ มีไฟข้างบนบอกสถานะอะไรเยอะแยะนะครับ ต่อมานะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ เขาจะมี ยู เอส บี socket ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรง console box ด้านหน้า เขาจะเป็นแบบเก๊ะเปิดออกให้เราวางมือถือหรือวางของที่มันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีช่องที่สามารถเสียบชาร์จมือถือได้เลยในตัวนะครับ ก็เหมาะกับคนใช้งานในเมืองเลย เพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานหรือขี่ไปธุระนิดหน่อย เราสามารถชาร์จแบตมือถือเราไปได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับ อีกอันนึงของเขา U-Box ของเขาค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่กว่าตัว Filano ด้วยซ้ำนะครับ เขาใหญ่ขนาด สามสิบ ลิตรเลย จะเห็นเลยว่าใส่หมวกกันน็อกใบหนึ่งใหญ่ๆได้ แล้วก็ยังมีช่องให้วางของอีกค่อนข้างที่จะครบๆ ถ้าเราไปทำงานแล้วเราจะแบกของประมาณหนึ่งผมว่า U-Box ขนาดนี้มันเพียงพอในการใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องไปติดกล่องเพิ่มหรือว่าแบกกระเป๋าอะไรเหมือนกับรถเกียร์ที่มันจะต้องสะพายเป้แล้วขี่ แต่ว่ารถประเภทนี้เอาของวางไว้ใต้เก๊ะก็ขี่สบายนะครับ ที่ U-Box ใหญ่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาจะมีถังน้ำมันเขาใหญ่มาก ห้าจุดสี่ ลิตร ถังน้ำมันของ Honda ให้มาค่อนข้างจะใหญ่ทุกๆรุ่นเลยนะ ถ้าถ้าที่ผมดูมาก่อนนะตัวนี้ก็ใหญ่กว่า Grand Filano ประมาณหนึ่งเลย ห้าจุดสี่ ลิตรเนี่ยวิ่งได้ไกลๆเลยแบบไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ เบื่อเติมน้ำมันบ่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ก็ผมว่าก็เติมง่ายนะ เราไม่จำเป็นต้องลงจากรถ เราดับเครื่องยนต์แล้วก็มันอยู่ตรงด้านหน้าที่สามารถกดเปิดฝาแล้วก็หมุนยังเป็นแบบฝาเกลียวอยู่ หมุนเกลียวแล้วก็เปิดฝามาเติมน้ำมันก็ยังสะดวกนะครับ แล้วก็ถังใหญ่ด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขามี Honda Smart Key นะครับ ซึ่ง Smart Key ของเขาก็เป็นกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันเป็นบล็อกที่ใช้แบบ Smart Key เดียวกันกับรุ่นมากกว่านี้นะครับ เช่นตัวตัว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ หรือว่า Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ก็ใช้บล็อกกุญแจแบบนี้เลยนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่แฟนๆของทาง Honda เขารู้สึกจะภูมิใจกันประมาณนึงก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับพวก พี ซี เอ็กซ์ หรือ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เลย เขาเป็น อี เอส พี Plus เป็นเครื่อง สี่ วาล์วแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยพัฒนามาจากตัว Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้จะดีกว่าตัว Lead หนึ่งสองห้า นิดนึง และเขาก็มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วย มีหม้อน้ำในตัวนะครับ ซึ่งพอมีหม้อน้ำในตัวการการดูแลรักษาหรือว่าการที่จะระบายความร้อนเราเราวิ่งในเมืองที่มันร้อนมันอะไรเงี้ยหม้อน้ำก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะนะครับ ผมว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ดีนะสำหรับเครื่องยนต์ที่วิ่งในเมืองแบบประเทศไทยที่วิ่งรถติดติดสตาร์ทแช่นานๆหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าการมีหม้อน้ำก็จะดีมาก แล้วก็ ซี ซี ของเขาเนี่ยก็คับๆเลย เขาบอกว่ารุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่เขาก็ได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ซี ซี ก็ไม่ได้แบบกัก ซี ซี นะครับ ให้มาเกือบเต็ม เทียบว่าเต็มเลยดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด ซี ซี นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็แจ๋วมากนะครับ หมดห่วงอยู่แล้ว อันนี้มันมีการใช้มามากมาย คนที่ใช้อยู่ก็สามารถ confirm ได้ว่าเครื่องสี่วาล์วของ Honda นั้นดีนะครับผม แต่ก็มาดูที่สุดท้ายมันอยู่ที่ราคา ราคาที่เปิดตัวตัวต่ำสุดจนถึงตัวท็อปนะครับ ราคาแนะนำที่ผมเอามาดูตอนนี้เนี่ย แต่หน้าร้านก็จะบวกกว่านี้เป็นนิดหน่อยนะครับ รุ่น standard ตัวที่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ รุ่นที่เป็น เอ บี เอส เอ บี เอส ก็จะบวกเข้ามาอีก ห้าพัน บาท ห้า บวกมา ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็เป็น หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตัวรุ่น เอ บี เอส เนี่ย ผมก็มองว่าถ้าจะซื้อก็ดูตัวที่มี เอ บี เอส เลยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็จะเอาตัว หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเนี่ยไปเทียบกับตัว Grand Filano นะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เป็นตัว เอ บี เอส เพราะว่าผมว่าขับในเมืองหรือว่า จะได้ฟังก์ชันที่มันครบจัดเต็มเลย แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่มันไว้ใจได้ เราจ่าย หกหมื่น กว่าบาท แล้วควรที่จะได้รถที่มี เอ บี เอส เลยนะครับ เพราะงั้นผมเลือกที่จะเป็นตัว เอ บี เอส แนะนำให้จะซื้อนะครับ ทีนี้ทางฝั่งที่เป็น Giono Plus นั้นน่ะก็คือเรารู้มาแล้วว่ามีข้อดียังไง เราไปดูฝั่งที่เป็น Grand Filano Hybrid กันดีกว่านะครับ ตัว Grand Filano Hybrid นะครับ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยคือ เราจะได้เครื่องยนต์มันยังเป็น สอง วาล์วอยู่ แต่ว่าเขามีเทคโนโลยี Blue Core Hybrid นะครับ เขาระบายความร้อนด้วยอากาศ เขาจะเป็นสูบเสื้อลมอ่ะ ก็ระบายความร้อนด้วยอากาศไม่ได้มีหม้อน้ำเหมือนตัว Honda นะครับ แต่ว่า ต่อให้เขาระบายความร้อนด้วยอากาศอ่ะ ผมก็มองว่า เขาก็ควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะ เพราะว่า คนที่ใช้ตัว Grand Filano มาวิ่งกันโหกระฉูดลุ่นลาดมาวิ่งไกลมากมายแล้วเนี้ยมันทดสอบกันประมาณนึงแล้ว จากการใช้จริงเนาะว่าเครื่องยนต์เขาทนแล้วก็เหนียวมาสำหรับบล็อกเนี้ยบล็อกของ Grand Filano หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc ตัวนี้ แล้วก็ความจุกระบอกสูบเขาอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc เต็มๆไปเลยนะครับ ส่วนของ Honda เขามีติ่งนิดนึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมอันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc เต็ม cc นะครับสำหรับ Blue Core Hybrid และยังมีระบบ Hybrid ร่วมทำงานกับ ตัวเครื่องยนต์ของเขาด้วย ระบบไฮบริดตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาออกแบบมาเพื่อช่วยในการออกตัว ขณะที่เราเร่งเครื่องออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ย มอเตอร์ของไฮบริดมันจะช่วยออกตัวให้รถ มันออกตัวได้พุ่งเร็วขึ้น ตรงจุดที่มันช่วยให้ประหยัดน้ำมันอ่ะมันก็คือเวลาที่รถหยุดนิ่งแล้วออกตัวเนี่ยก็เป็นจุดที่กินน้ำมัน เพราะฉะนั้นอ่ะ ระบบ Blue Core Hybrid อ่ะมันก็เลยช่วยประหยัดน้ำมันตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนที่เราสตาร์ทเครื่อง ระบบไฮบริดอ่ะมันก็จะทำงานเหมือนสตาร์ทแบบเงียบกว่าเงียบกว่าของ Honda ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ Grand Filano ข้อที่หนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่ง ช่องเติมน้ำมันเขา จะสะดวกและง่ายกว่า Honda นิดนึง แต่ตำแหน่งอ่ะมันก็อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านั่นแหละ แต่ของ Grand Filano เนี่ยเขาสามารถกดเปิดแล้วมันเด้งเปิดฝาเลยปุ๊บไม่ต้องมาหมุนเหมือนกับ Honda นะครับ Honda ยังเป็นอนุรักษ์นิยมเปิดเกลียวหมุนอยู่ แต่ของ Grand Filano Hybrid นั้นกดแล้วมันเด้งเปิดฟับขึ้นมาอย่างนี้เลย เติมได้เลยนะครับ แล้วก็แค่กดปิดเข้าไป สะดวกกว่านิดนึง แต่ถังน้ำมันเขาเพียงแค่ สี่จุดสี่ ลิตรนะครับ ก็ถังน้ำมันจะ เล็กกว่าของตัว Giono Plus แต่ว่าด้วยความประหยัดแล้วก็ การเติมสะดวก เพราะฉะนั้นนะมันก็กลบจุดอ่อนตรงนี้เข้าไปได้ ก็ สี่จุดสี่ ลิตร ผมว่าก็เยอะประมาณหนึ่งนะ ถ้าเราวิ่งประมาณสัก หกสิบ โลลิตรอ่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็ สองร้อย กว่าโล แล้วค่อยเติม ก็ถือว่าวิ่งเยอะประมาณหนึ่งครับ ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะ ต่อไปนะครับ ตรงที่เป็น digital meter ของเขาเนี่ย เขาจะมี สอง ระบบแหละ ก็เป็น แอล ซี ดี แล้วก็มี ที เอฟ ที ด้วย ที เอฟ ที ก็จะเป็นเหมือนกับจอที่มันเป็นสีเนาะ คือเขาจะแบ่งเป็น partition ถ้าดูแล้วมันเหมือน สาม ส่วนเลยอะ ส่วนข้างบนที่เป็นไฟเขียวไฟส้มไฟนู่นนี่นั่น อันนี้มันแสดงสถานะของรถ ไฟโชว์เครื่อง เอ บี เอส หรือว่าอ่านู่นนี่นั่นนะ มันก็จะโชว์ตรงแถบข้างบน ตรงกลางนะครับที่เป็นสีฟ้าสีขาวก็จะโชว์พวกความเร็วหรืออะไรอย่างนี้ขณะขับขี่ แต่ว่าเขาจะมีส่วนที่มันเป็นโชว์การทำงานของระบบไฮบริดด้วย ที่เราจะเห็นเหมือนกับ ลักษณะเหมือนโครงสร้างของรถอะไรเงี้ยที่สีฟ้าๆด้านล่าง ก็จะเป็นโชว์ด้วยว่าแต่ขณะนี้ระบบไฮบริดคุณทำงานยังไงหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็เลยค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็แบบดูเรียบหรูประมาณหนึ่งเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะระหว่างค่าย Honda กับค่าย Grand Filano นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเขาจะได้ตัว Smart Key System นะครับ ตัว Smart Key System อ่ะก็จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นรุ่น เอ บี เอส ตัวท็อปนะ ตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้เอาตัวที่เป็น เอ บี เอส อยู่ดีนะครับ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างครบๆคล้ายๆกับของ Honda แหละ แต่ว่าลักษณะของดีไซน์ของ Yamaha เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะนะครับ เรื่อง Utility หมายถึงแบบ การใช้ง่ายหรือว่าสะดวกสบายเงี้ยเขาก็จะมีเรื่อง U-Box เขาก็มีขนาดเล็กกว่าของ Giono Plus เล็กน้อยนะครับ ของ Giono Plus อ่ะเขาเป็น สามสิบ ลิตร ของ Grand Filano Hybrid ก็ ยี่สิบเจ็ด ลิตร ก็ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ Grand Filano เนี่ยเขามีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีไฟสว่างของหลอด แอล อี ดี ข้างๆด้วย สมมุติว่าเราไปเปิดเอาของในที่ที่มันไม่ค่อยสว่างอะไรเงี้ยก็สะดวกแล้วก็เห็นของได้ดี เอ้ยอันนี้ดูแบบ มีการดูแลรายละเอียดถึงการใช้งานที่ดีนะครับ อันนี้ต้องชื่นชม แล้วก็เขาก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าภาพมันสว่าง เอ้ยถ้าภาพมันเลื่อนไปจนถึงด้านล่างก็จะเห็นว่าเขาก็มีช่องใส่ของด้านหน้า แต่ช่องใส่ของด้านหน้าก็จะไม่ได้เป็นเก๊ะเปิดปิดเหมือนกับ อ่า Giono Plus แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนที่วางแก้วอ่ะ หรือว่าเป็นที่วางขวดน้ำขนาดเล็ก แต่ว่าสามารถที่จะเอามือถือวางเข้าไปได้ก็สะดวกแล้วก็ใหญ่ใช้งานง่ายเช่นกันนะครับ <coughs> พักจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะ มาดูที่ราคานะครับของ Grand Filano Hybrid นะครับ ราคาตัว Standard เนี่ยเขาเปิดมาที่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็จะเปิดมาที่แพงกว่าของ อ่า Giono Plus เล็กน้อยประมาณสัก สามพัน นะครับ ถ้าเรามาดูที่รุ่นตัวท็อปอย่างตัวรุ่น เอ บี เอส ก็จะกระโดดมาที่ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ก็บวกขึ้นมาอีกเกือบเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ ใกล้เคียงกับของการวางราคาของ Honda แหละนะครับ บวกอีก ห้าพัน คุณจะได้ตัว เอ บี เอส แล้วก็ได้ระบบอะไรต่างๆที่มันครบครันกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็มองว่าเราควรที่จะไม่ว่าจะเลือกรุ่นไหนเราโดดมาเอาตัวที่มี เอ บี เอส จะดีกว่านะครับขับรถประมาณนี้ควรจะมี เอ บี เอส เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะเลือกตัวไหน อันนี้มาเป็นโจทย์ที่เพื่อนๆ ถ้ากำลังตัดสินใจเลือกรถออโต้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สักคันหนึ่ง แล้วก็มีสอง choice นี้ในมืออะไรเงี้ย ผมมาชี้ให้ดูแล้วกันว่าถ้าเป็นตัว เอ บี เอส ทั้งคู่ เพราะว่าผม ผม ผมคิดว่าควรจะซื้อตัว เอ บี เอส นะครับ ตัว เอ บี เอส ทั้งคู่เนี่ย ถ้าเป็นตัว Giono Plus ก็ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หน้าร้านบวกเพิ่มอีก สองสามพัน อะไรก็ไม่ข้ามไป เจ็ดหมื่น เนาะ ก็แสดงว่า หกหมื่น ปลายๆนะครับ ส่วนตัว Grand Filano นะครับ ถ้าเขาบวกราคาเพิ่มไปมันก็จะข้าม เจ็ดหมื่น ไปนิดหน่อย ส่วนต่าง สองพัน หรือ สามพัน ที่ต่างกันนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เอาที่ข้อดีของเขาที่ผมจะบอกเลยแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ข้อดีที่คิดว่ามันเหนือกว่า Grand Filano นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Giono Plus ที่จะเหนือกว่า หนึ่งก็คือราคาเขาจะถูกกว่านะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ราคาถูกกว่านะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะได้ สี่ วาล์ว แล้วก็มีหม้อน้ำด้วย คือมีหม้อน้ำมัน มันเหมือนความรู้สึกของเราเวลารถที่มีหม้อน้ำอ่ะ มันขี่แบบทั้งวันเจอความร้อนเจออะไรอ่ะ ระบบระบายความร้อนที่มีหม้อน้ำช่วยเหลือเนี่ย อีก อีก system หนึ่งอ่ะ ผมคิดว่ามันเหมือนกับไว้ใจได้มาก เออ มันสามารถที่จะช่วยให้เครื่องยนต์มันระบายความร้อนออกไปได้ดี รักษาสภาพความร้อนเครื่องยนต์ได้ดี มีหม้อน้ำก็คิดว่าเป็นข้อดีที่เหนือกว่านะครับ แล้วก็ก็จะมีการเอาไปแต่งให้แรงขึ้นด้วยบล็อกเครื่องยนต์ที่มันเป็น อี เอส พี Plus เนี่ย ก็จะมีหลายคนเอาตัว Giono Plus ไปแต่งเป็นตัวเครื่องบล็อก หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งมันสามารถยัดเข้าไปใน body นี้ได้ ค่าตัวในการยกเครื่องมาใส่ก็อยู่แถวๆ สองหมื่น มั้ง ถ้าผมเคยเห็นราคานะ เพราะฉะนั้นน่ะจะมีหลายคนที่เล็งเอารุ่นนี้ไป แล้วก็ไปยัดเครื่อง หนึ่งร้อยหก สิบ ก็จ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น อันนี้ก็เป็นสายแรงเนาะก็เป็นข้อดีแหละที่มันจะไปแต่งต่อได้ง่าย แล้วก็มีหลายๆร้านสามารถรับทำได้แบบจบด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะงั้นก็เลยเป็นข้อดีที่เหนือกว่าตัว Grand Filano เราอยู่บน body ที่มันเล็กแล้วไปยัดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นี่คือแบบ ตัวเบาแล้วขับนี่พุ่งโอ้โหทิ้งห่างน่ากลัวมากนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทำหรอก เพราะว่า มันอาจจะมีความ ไม่เสถียรกับเบรก เพราะงั้นน่ะถ้าจะทำก็ควรที่จะ ใส่เบรกแต่งเข้าไปหน่อยนะครับ ให้เบรกมันเอาอยู่กับเครื่องยนต์ที่คุณใส่แรงม้าแรงบิดเข้าไปมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือถังน้ำมันเขาใหญ่กว่า คุณไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ สามารถลากยาวหรืออยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ แล้วปั๊มมันไกลหรืออะไรเงี้ย รถที่มีถังใหญ่กว่าได้เปรียบก็ มีมากกว่าตั้ง ลิตรหนึ่งเนี่ย ลิตรหนึ่งในวิ่งได้มากกว่าต่อถังเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลเลย ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เพราะงั้นเป็นข้อดีของทาง Giono Plus ที่เขามีมากกว่าตัว Grand Filano Hybrid นะครับ ใครสนใจข้อดีของฝั่งนี้ถูกใจจริงๆ ก็ต้องเลือกฝั่งนี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีที่เหนือกว่าของ Grand Filano Hybrid นะครับ ที่มากกว่า Giono Plus นะครับ <coughs> เพื่อไม่ให้น้อยใจกันผมก็ให้มา สี่ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยอ่ะ อันนี้ล้ำจริงก็คือ Hybrid Technology นะครับ Hybrid Technology ของทาง Grand Giorno Hybrid นั้นน่ะ ก็เหนือกว่า เทคโนโลยีเครื่องยนต์ของตัว Giono Plus นะครับ เพราะว่าเขามีการทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฮบริดแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับ ในการออกตัวทำให้ออกตัวพุ่งออกตัวแรง แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยในการที่วิ่งออกไปแล้วมันใช้น้ำมันนิดเดียว แต่ว่าให้ไฟฟ้ากับมอเตอร์ทำงานมากกว่านะครับ อีกอีกข้อหนึ่งข้อสองก็คือ การเชื่อมต่อมือถือกับรถยนต์ เอ๊ะ การเชื่อมต่อมือถือกับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยครับด้วย Y Connect ก็เป็นสิ่งที่ Grand Giorno เขามีให้แต่ Honda ไม่มีตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ไอการเชื่อมต่อกับ Y Connect มันมีข้อดีหลายอย่าง มันสามารถดูสถานะรถของเรา รู้ว่าจอดณตำแหน่งไหนเช็ค หรือว่าสถานะว่าควรจะเข้าเช็คระยะไหม ตอนนี้คะแนนการขับขี่ของคุณเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันมีฟีเจอร์หลายๆฟีเจอร์ที่อยู่ใน Y Connect เชื่อมต่อกับมือถือ ผมว่ามันก็ดูแบบ ดูตอบโจทย์คนทันสมัยที่อยากจะดูได้อะว่า ตอนนี้รถเราเป็นยังไง เราไม่ใช่แต่ขี่อย่างเดียว มันสามารถเหมือนกับเราสื่อสารกับรถยนต์ได้ เรารู้ใจรถ เรารู้ว่าเครื่องยนต์เป็นยังไง เราขี่เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย Y Connect ก็เป็นสิ่งที่แบบเออ มันดูล้ำดิ มันอะไรอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาจะประหยัดน้ำมันกว่าตัว Giono Plus เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละ พอมันมีไฮบริดเทคโนโลยีมา การออกตัวพึ่งไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ในการออกตัว เพราะฉะนั้นนะ ทุกครั้งที่การออกตัวทุกครั้งเลยประหยัดนะไฮบริดก็จะประหยัดกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ ด้วยความรู้สึกหรือว่ารูปลักษณ์หรือวัสดุอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะพรีเมียมกว่าฝั่งที่เป็น Giono Plus แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นด้วยราคาที่มันมากกว่านิดนึงแหละ คุณก็จะได้ความพรีเมียมมากกว่า Giono Plus นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องพรีเมียมกว่าเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของคนที่เหมือนแบบฉันดูโตขึ้นมานิดนึงแล้วขับขี่อย่างนี้แล้วแต่งตัวแล้วมันดูแบบเออดูดูดูภูมิฐานขึ้นพรีเมียมขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ Grand Filano เขาให้มา คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียของฝั่งไหนมันโดนใจ แต่สำหรับผมผมก็ต้องเลือกด้วยเช่นกัน ซึ่งบอกว่าถ้าให้ผมเลือกผมก็เลือกยากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะต้องเลือกผมให้คะแนนฝั่งนี้นะครับ ผมเทใจมาให้สั่ง Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยวัยหรือว่าการใช้งานของผมอะผมไม่ได้คิดว่าผมอะจะเอารถไปแต่งต่อหรือไปเปลี่ยนเครื่องให้มันแรงกว่าเดิมแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องหม้อน้ำมีหรือไม่มีผมรู้สึกว่าไอตัว Grand Filano เขาอะผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าเขาเป็นเสื้อลมเขาก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น แต่ผมชอบความเป็นเทคโนโลยีไฮบริดกับการเชื่อมต่อมือถือกับ Y-Connect อันเนี้ยทำให้ผมเทใจให้กับทางฝั่ง Grand Filano Hybrid นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกกับคุณเลือกมันอาจจะไม่ตรงกันหรอก เพราะว่าข้อดีข้อเสียหรือการใช้งานมันแตกต่างกัน วันนี้เราแค่มาแชร์ว่าเลือกฝั่งนี้ด้วยเหตุผลมันจะมีเหตุผลอะไรให้เลือก ฝั่งนี้มีเหตุผลอะไรให้เลือกก็เป็นข้อมูลหรือว่าเพื่อนคนไหนที่ขับ Grand Filano Hybrid อยู่ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่ขับ Giono Plus อยู่เนี่ยสามารถมาเติมข้อดีที่ผมไม่ได้พูดถึง ในการใช้งานจริงมันอาจจะมีสิ่งอื่นที่มากกว่านี้ที่ผมไม่ได้พูดถึงว่าผมไม่ได้จับไม่ได้ขับทั้งสองรุ่นนะครับ ผมดูข้อมูลจากสิ่งที่สื่อให้มาหรือว่าทาง Official ของเว็บไซต์เขาอะเปิดเผยออกมา เวลาที่เราจะเลือกรถเราจะได้ได้ข้อมูลอย่างครบถ้วน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์กันนะครับในช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่อง ARTRIVAL ไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะเอาตัวไหนมาชนกัน หรือว่าเพื่อนๆอยากฟังตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ